ความคืบหน้าการเตรียมงานไปถึงไหนแล้วครับ
อ๋อตอนนี้การเตรียมงานในเรื่องความพร้อมของสถานที่เนี่ย เราเข้าใกล้ประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ พอเรื่องสนามนี้พร้อมแล้วก็เหลือเรื่องรายละเอียดอื่นๆพวกห้องน้ำ ภูมิทัศน์โดยรอบ นะครับก็คงใช้เวลาสักสองสัปดาห์ทุกอย่างก็คงจะ เข้าในสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมจัดการแข่งขันตอนนี้วัสดุอุปกรณ์หลายๆอย่างเริ่มเริ่มขนเข้ามาแล้ว นะครับในหลายๆกีฬาก็แต่ถ้ามวยเราเนี่ยใช้อุปกรณ์เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นำมาจากการกีฬาแห่งประเทศไทยเขาขออนุเคราะห์เราก็จะมีมีที่จัดในโรงเรียนเนี่ย ในโรงเรียนจะรับผิดชอบกีฬาทั้งหมดสิบชนิด มีฟุตบอลชาย วูดบอล มวยไทยมวยสากลสมัครเล่น กีฬาเซปักตะกร้อตะกร้อลอดห่วง ตะกร้อชายหาดแฮนด์บอลชายหาดแล้วก็กีฬายกน้ำหนัก นะครับสิบชนิดที่แข่งในนี้เราก็เตรียมความพร้อมในเรื่องสถานที่ตอนนี้ก็เกินกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็คาดการณ์ว่าสองสัปดาห์ข้างหน้าเราก็พร้อมใช้งานพร้อมแข่งขันยืนยันว่าทางโรงเรียนจะ support อย่างเต็มที่เพื่อให้การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยแถมเรายังมีต่อเนื่องไปจนถึงกีฬา ผู้สูงอายุที่ใช้ในโรงเรียนด้วยอีกสองชนิดกีฬาครับ
ในส่วนของผู้ชมนะฮะที่จะเข้ามาชมเนี่ยทางโรงเรียนกีฬาก็พร้อมในเรื่องของสถานที่สำหรับการชมการเชียร์ด้วยใช่ไหมฮะ
พร้อมครับพร้อมครับเราก็จะมีสถานที่ในโรงยิมก็จะมีพื้นที่ให้ให้ชม นะครับ ในโรงโรงมวยโดยเฉพาะมวยสองอันนี้จะอยู่ในโรงยิมก็จะ ไม่ร้อนนะครับก็ก็จะมีพื้นที่ให้ชมได้เชียร์ ส่วนสนามอื่นก็จะมีสถานที่มีอัฒจันทร์นะครับ แล้วก็ มีบางกีฬาที่มันแข่งช่วงเย็น โดยเฉพาะพวกชายหาดก็ก็จะก็จะได้บรรยากาศที่ร่มรื่นครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาชมกีฬาที่โรงเรียนกีฬาครับ